สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่เกม Royal Casino นะครับ <coughs> อันนี้ตอนนี้กิจกรรมออนไลน์ก็รับชิปไปเรื่อยนะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะ นี่มันจะขึ้นมาตอนมันจะแจกตอนสามทุ่มสิบนาทีนะครับ นี่สามทุ่มสิบนาทีจนถึง สี่ทุ่มสิบนาทีนะครับ ก็เป็นเจ็ดครั้งนะครับ ผมก็จะได้ หนึ่งแสนห้าพัน ชิปนะอ่าในส่วนของวันนี้ก็มีเกมใหม่เข้ามานักล่ากระทิงนะครับอ่ะเข้าไปดูกันนิดนึง นักล่ากระทิงนะครับ อ่า อันนี้แพ็กเกจมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขอกลับหัวกัน เคสมันบังนะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรพลิกไม่ได้อ่าในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็น อ่าใช้สองปืนนะครับแต่ว่ามันมันตอนนี้มีศูนย์นะ ส่วนตัวนี้กับดักนะครับมันสามารถ ใช้ได้นะครับ มันจะแช่แข็งนะเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อน ปุ๊บนี่ครับมันจะแช่แข็ง นี่ ในส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนกหวีดนะครับสามารถสุ่มกระทิงได้ตัวหนึ่งนะตัวดี อันนี้ก็จะเป็น missile นะ มันก็เหมือนกับเกมยิงแต่ว่านี่เป็นบอกว่าไรเฟิลนะ อ่ะมาดูในส่วนของตัวล็อก อันนี้ผมล็อกตั้งแต่สิบ สิบเท่าขึ้นไปนะครับ มีอะไรบ้างมีหมวดพิเศษนะ อ่าตัวนี้ยังไม่เห็นเลยนะ อ่าเห็นแต่ตัวนี้ฮะ ไอ้ฝัดปาร์ตี้เนี่ยวิ่งกวนๆอยู่เนี่ยเฮ้ยใครได้ตัวนี้แล้ว โอ้โหไม่ได้ปืนแมวนี่อยากได้มากเลย แล้วก็หมวดพิเศษ ตัวอะไรตัวแกะ อ่ะตัวนี้ วัวโคนหญ้านะครับ สูงสุดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเท่านะ อ่ะ ดูวิธีการเล่นนิดนึง ตัวพิเศษ เท่า อันนี้ตัวทั่วไปนะครับตัวนี้ชั้นดี อันนี้พิเศษ อ๋อเป่านกหวีดมันก็จะได้พวกนี้นะครับก็คือพวกตัวชั้นดีนะ ก็ตั้งแต่หกสิบห้าเท่าถึง อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเท่านะครับ เฮ้ยได้แมวกันเยอะจังวะ เติมไปเท่าไหร่เนี่ย เหลืออะไรอีกอะ ล็อกไปหมดแล้ว ที่ลืมดูเนี่ยวิธีการเล่นนะครับ อ่ะก็มีล็อกเป้าปกตินะ อ่าตีออโต้ อ่าตัวดักแช่แข็งเนี่ยผมก็อธิบายไปแล้ว ส่วนตัวแรกก็ตัวช่วยโจมตีนะมันก็จะยิงเป็นคู่นะ อ่ามันจะยิงใช้ชิปสองเท่านะครับเหมือนกับเกมยิงปลาแหละ ส่วนนกหวีดนี่ก็ จะได้ตัว กระทิงชั้นดีนะครับหนึ่งตัวใช้นกหวีดหนึ่งครั้งนะ นี่ ก็จะได้นี่ครับ ตั้งแต่ ตัวหกสิบห้าเท่าจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเท่า อ่ะก็มีเท่านี้ครับ ในส่วนของไพ่อีกอันหนึ่งมันมันจะมีแบบกดแข่งกันเนี่ยตัวพิเศษชิงวัวนะครับ มันจะให้กดปุ่มรัวๆนะครับถึงจะได้ มหาเศรษฐีจับได้ อันนี้จะเปิดโหมดพิเศษมหาเศรษฐีจะได้รางวัลหนึ่งร้อยเท่านะครับ อัตราคูณ อัตราคูณเชือกหนึ่งร้อยนะครับ ในส่วนของ ตัวฝัดปาร์ตี้นะครับ อันนี้ไพ่สูงเนี่ยจะได้ยี่สิบเท่า ไพ่คู่ ได้หกสิบเท่านะ เรียงได้ร้อยเท่า ฝัดร้อยหกสิบเท่า สเตทฝัด อ่าสองร้อยเท่านะครับ ตองนี่สี่ร้อยเท่านะ อันนี้ไพ่ซูเปอร์ อันนี้ไพ่แบ่งเป็น ทั่วไปสิบเท่า แรยี่สิบ ตำนานสามสิบ มหากาพย์สี่สิบเท่านะครับ ไพ่ใบสุดท้ายจะมีโอกาสออก จับต่อเนื่องสิบทีนะครับ สิบทีหนึ่งครั้งกระตุ้นสูงสุดสามครั้ง จับต่อเนื่องนะ วัวโคนหญ้านี่ยังไม่เคยเห็นนะ หมวดพิเศ ชิงใหม่